วิธีทำอวิชชาให้สิ้น การตัดกิเลสเหมือนการตัดกิ่งต้นไม้ ตัดแล้วก็งอกใหม่ ตราบใดที่ยังไม่ขุดรากถอนโคนกิเลส กิเลสก็จะเกิดขึ้นใหม่ได้เสมอ รากเหง้าของกิเลสคืออวิชชา ดังนั้น การปฏิบัติธรรมจึงไม่ต้องไปตัดกิเลส แต่ให้มาจัดการที่รากเหง้าของกิเลส กิเลสก็จะดับสนิทไม่มีส่วนเหลือเอง ในการทำอวิชชาให้สิ้นนั้น ทำได้ด้วยการทำปัญญาให้แจ้ง เมื่อปัญญาแจ้งแล้ว อวิชชาหรือความหลงก็สิ้นลงไปเอง ในการทำปัญญาให้แจ้งนั้น ทำได้ด้วยการพิจารณาธรรมในขณะที่จิตมีความบริสุทธิ์ชั่วคราว เนื่องจากไม่มีใครที่มีจิตบริสุทธิ์ถาวรมาก่อน จึงต้องอาศัยจังหวะที่จิตบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสชั่วคราว ที่เราเรียกว่าสุญตาก็ดี ตทังคนิพพานก็ดี ในฉับพลันที่จิตบริสุทธิ์ชั่วคราวนั้นๆ ก็ยกจิตขึ้นพิจารณาธรรมฉับพลันทันใด จนเปิดปัญญาแจ้งสว่างไสว อวิชชาก็สิ้นสูญไป เมื่ออวิชชาอันเป็นรากเหง้าของกิเลสสิ้นลงไปแล้ว กิเลสย่อมไม่อาจเกิดขึ้นได้อีก เพราะเป็นดังต้นไม้ขาดราก ย่อมไม่อาจเกิดผลหรือกิ่งก้านงอกใหม่ได้อีกฉะนั้น การเพียรตัดกิเลสเป็นวิธีใช้กำลัง ไม่ได้ใช้ปัญญา เป็นวิธีแบบสมถกรรมฐาน พบในพระสกิทาคามีและพระอนาคามี ในพระสกิทาคามีจะตัดกิเลสยังไม่ชำนาญ จึงยื้อไปยื้อมาเกิดภาวะกระทบกระทั่งกันเองในใจตน แต่ในพระอนาคามีจะมีความชำนาญในกรรมฐานมากกว่า ก็จะสามารถเอาชนะกิเลสได้อย่างราบคาบ แต่ไม่ถาวร คือเมื่อใช้กรรมฐาน กิเลสก็จะพ่ายแพ้ แต่พอไม่ใช้กรรมฐาน กิเลสก็เริ่มกำเริบ ดังนั้น พระอนาคามีจึงต้องเจริญกรรมฐานต่อเนื่องเป็นเสกขบุคคล ผู้ยังต้องฝึกจิตตนเนืองๆ ไม่ใช่อเสกขบุคคล ผู้ไม่ต้องฝึกดังเช่นพระอรหันต์อีกแล้ว ด้วยเข้าใจในสัมมาสมาธิว่าไม่ต้องกำหนด ไม่ต้องเจริญ เพราะกิเลสนั้นไม่เที่ยง เหมือนผลและกิ่งของต้นไม้ ไม่เที่ยงเกิดเองก็ดับเอง ตามวาระ ภาวะสุญตาก็เกิดเอง ภาวะที่จิตบริสุทธิ์ไม่มีกิเลสปรุงแต่งเจือปนเกิดได้อยู่เป็นระยะ เกิดแล้วดับ ไม่เที่ยง เมื่อใช้โอกาสนี้ในการพิจารณาธรรม หรือยกจิตสู่วิปัสสนาญาณฉับพลัน ก็อาจเกิดปัญญาแจ้งธรรมอวิชชาให้สิ้น ก็บรรลุธรรมให้ถึงอรหันตผลได้ ในการทำวิปัสสนาญาณฉับพลันนี้ ใช้สมาธิน้อยมาก เพียงขั้นขณิกะสมาธิก็พอแล้ว แต่ใช้สติมาก สติต้องตื่นตัวเต็มที่ เต็มรอบ จึงจะหลุดออกจากวัฏฏะ หลุดออกจากการยึดมั่นถือมั่นใดๆได้ ดังนั้นจึงไม่ค่อยได้ใช้กำลังจิตมาก ไม่ได้ใช้สมถะมาก ใช้สติปัญญามากเป็นสำคัญ ก็จะสามารถบรรลุธรรมได้